คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้รับทราบข่าวดีแล้วนะครับว่ากลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกันคนไทยนะครับดังนั้นช่วงนี้มาเกาะติดกันนะครับว่าใครมีบทบาทสำคัญในการเจรจากับกลุ่มฮามาสครั้งนี้แล้วขั้นตอนในการปล่อยตัวประกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันได้กับพี่ลิซ่าเลยครับ
ขอบคุณค่ะคุณนิว คุณผู้ชมคะนอกเหนือจากนโยบายเชิงรุกจากรัฐบาลไทยนะคะเพื่อจะจูงใจแรงงานไทยในอิสราเอลให้กลับบ้านแล้ววันนี้เรามีความคืบหน้านะคะในการเจรจาช่วยเหลือตัวประกันคนไทย ยี่สิบสอง คนที่อยู่ในอิสราเอลค่ะผ่านทางการเจรจาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยและผู้นำชีอะของไทยที่ไปคุยกับแกนนำกลุ่มฮามาสตอนนี้การเจรจาถือว่าจบสิ้นลงแล้วแล้วก็ทางแกนนำกลุ่มฮามาสก็ยืนยันรับปากนะคะว่าจะปล่อยตัวประกันคนไทยทั้งหมดค่ะขั้นตอนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเรามาสรุปสถานการณ์พร้อมกันเลยค่ะมาดูความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของกลุ่มฮามาสกันก่อนนะคะล่าสุดทางโฆษกของกลุ่มฮามาสก็มีการประกาศนะคะผ่านคลิปวิดีโอค่ะบอกว่าในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะคะจะมีการปล่อยตัวประกันชาวต่างชาติบางส่วนค่ะซึ่งตอนนี้นะคะยังมีตัวประกันที่อยู่ในพื้นที่ของกาซาทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้วก็ยังไม่ยอมยืนยันสัญชาติและจำนวนนะคะแต่ว่าทางการไทยทราบว่ามีคนไทยอยู่ในนั้นเนี่ยยี่สิบสอง คนค่ะความเคลื่อนไหวทางฝั่งของรัฐบาลไทยนะคะมาดูทางคณะทำงานของท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภากันก่อนท่านทางคณะทำงานมีการไปที่อิหร่านนะคะไปเจรจาพูดคุยกับแกนนำของกลุ่มฮามาสเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะโดยยืนยันรับปากว่าจะปล่อยตัวประกันคนไทยทั้งหมด ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นขั้นตอนของการหาช่องทางการเคลื่อนย้ายการอพยพคนแต่ว่ายืนยันด้วยนะคะว่าตอนนี้ทุกคนปลอดภัยดีสุขภาพยังดีอยู่ค่ะตัวเลขคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันทางกลุ่มฮามาสแจ้งว่ามี สิบเก้า คนแต่ว่าทางการไทยนะคะบอกว่ามี ยี่สิบสอง คนอีก สาม คนที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้ค่ะเราก็จะต้องยื่นชื่อเข้าไปเสนอเข้าไปและยังไม่รับการรับรองจากกลุ่มฮามาสตอนนี้ต้องรอก่อนนะคะส่วนคณะทำงานของไทยอีกหนึ่งชุดคุณผู้ชมที่ก็ทำงานแข่งกับเวลานะคะก็คือทางท่านปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งเดินทางไปยังกาตาร์และอียิปต์เพราะว่าสองประเทศนี้เป็นประเทศสำคัญนะคะที่เคยมีบทบาทในการเจรจาช่วยเหลือตัวประกันสำเร็จมาแล้วก็ได้มีการไปหารือกับสองประเทศตัวกลางนี้นะคะไทยเราไปคุยกับนายกรัฐมนตรีของกาตาร์และรัฐมนตรีต่างประเทศของอียิปต์ค่ะความสำคัญของสองประเทศในครั้งนี้ก็คือภารกิจสำคัญในการช่วยเหลืออพยพคนไทยที่เป็นตัวประกันออกมานั่นเองค่ะซึ่งหนึ่งในเส้นทางสำคัญที่พยายามจะให้เปิดตอนนี้นะคะก็คือจุดผ่านแดนราฟาของอียิปต์คุณผู้ชมที่ติดตามข่าวคงทราบนะคะว่าช่องทางนี้ใช้ในการขนส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์นะคะเป็นเส้นทางมนุษยธรรมเข้าไปในฉนวนกาซาแต่ ยังไม่เคยใช้ในการอพยพคนหนีออกมาเพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะใช้เส้นทางนี้ในการอพยพตัวประกันออกมานะคะเมื่อออกมาตรงนี้ได้แล้วก็จะออกไปทางรถยนต์นะคะแล้วก็เดินทางต่อไปยังประเทศที่สามเพื่อเดินทางด้วยเครื่องบินกลับประเทศไทยนั่นเองนี่เป็นส่วนของการช่วยเหลือตัวประกันที่การเจรจาจบลงแล้วขั้นตอนหลังจากนี้ก็ต้องดูว่าจะออกมาได้เมื่อไหร่และออกมาในเส้นทางไหนนะคะส่วนคนไทยที่ยังตัดสินใจจะอยู่ในอิสราเอลไม่ยอมกลับบ้านนะคะตอนนี้มีกี่คนนะคะ ทั้งหมดนะคะ แรงงานไทยในอิสราเอลมีประมาณ สามหมื่น คนกลับไทยมาแล้วไม่ถึงหนึ่งในสามนะคะ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนยังเหลืออีก สองหมื่น กว่าคนดังนั้นรัฐบาลไทยต้องมีนโยบายเชิงรุกเพื่อจูงใจให้กลับบ้านเพราะว่าแรงงานไทยเหล่านั้นก็มีภาระหนี้สินมีเรื่องของค่าครองชีพอยู่นะคะมาดูนโยบายแรกค่ะโครงการสินเชื่อคืนถิ่นก็คือจะอนุมัติเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ สองพัน ล้านบาทโดยธนาคารออมสินและธกสนะคะและจะมีการปล่อยกู้ให้กับแรงงานไทยจากอิสราเอลอีกรายละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกร้อยละหนึ่งต่อปีปลอดหนี้เงินต้นสูงสุด สิบสอง งวดแรกนะคะผ่อนชำระได้ ยี่สิบ ปีก็เท่ากับว่าผ่อนอยู่เดือนละ หกร้อยแปดสิบเก้าบาทแปดสิบสี่ สตางค์ถ้าจะเข้านโยบายเข้าโครงการนี้แรงงานไทยก็จะต้องมายื่นเรื่องนะคะตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายนนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนปีหน้าส่วนนโยบายที่สองค่ะก็คือจะเพิ่มเงินเยียวยานะคะดูแลแรงงานไทยในอิสราเอลจากเดิมได้อยู่ที่คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเพิ่มค่ะจะขออนุมัติงบกลางนะคะให้เป็น ห้าหมื่น บาทและยอดนี้มีผลย้อนหลังด้วยนะคะสำหรับแรงงานไทยในอิสราเอลที่เดินทางกลับมาก่อนหน้านี้ก็สามารถเข้านโยบายนี้ได้เช่นกันตั้งงบไว้สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครอบคลุมทั้ง สามหมื่น คนค่ะนี่ก็จะเป็นนโยบายเชิงรุกที่อยากให้คนไทยกลับบ้านตอนนี้ต้องเอาชีวิตไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเมืองไทยยังไงทางการไทยก็จะพยายามหางานใหม่ให้ดูแลเรื่องค่าครองชีพให้ต่อไปคุณผู้ชมคะหลังจากนี้เนี่ยเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปแล้วนะคะว่าคนไทยที่เป็นตัวประกันทั้ง ยี่สิบสอง คนนั้นจะได้รับอิสรภาพเมื่อไหร่รวมไปถึงแรงงานไทยในอิสราเอลอีก สองหมื่น กว่าคนที่ยังไม่ตัดสินใจจะกลับบ้านจะลงทะเบียนเพิ่มเพื่อกลับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายเป็นอย่างยิ่งท่ามกลางความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นไปอีกระดับค่ะ